สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 14 มิถุนาพากันมาย่างอันตลาดนัด อัน สตรีทฟู้ดอยู่เบอร์ลินจ้า เบอร์ลินสตรีทฟู้ดอยู่เยอรมัน บอกเขาเจ้ามีร้าน เครื่องดื่มร้านอาหาร มีส่วนสุอย่าง ที่สำรวยแล้วยากดูหิมะทั้ง
ขอบคุณครับ Dankeschön นะ
ปลาร้าอีหยังเจ้าเฮ็ดเองบ่นี่เป็นบ่
เอออันนี้เอามาจากเมืองไทยจ้ะอันนี้ปลาลาปลากระดี
มาร้านพี่สำรวยคนเก่าคนเดิม
สวัสดีค่ะหนูผัดแกงเขียวหวานลาบเป็ด
จ้า
กินข้าวกับหยังกินลาบเป็ดบ่เฮา
แซ่บเด้
อันเดี๋ยวจังยางมาเบิ่งซะก่อน
ฮะ
ยางมา
บ้านหิวจิ
อัน
กินกับลาบเป็ดแซ่บ
เบิ่งทางนั้นก่อน
นั่นแหละ
แซ่บขอบคุณ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพวกหนูย่างกลับมาเจ้าสิมันหิวข้าวอยู่
ค่อยยางบนมา
จ้าจ้า
ก็สั่นเอาข้าวไว้นี่เดี๋ยวสิกลับมาเอา
โอเคได้
นะเราสิไปถ่ายคลิปก่อน
จ้าจ้าจ้า
เอาไว้ให้น้องนะ
อันนี้ของเจ้าเฮ็ดเนี่ยขาดบ่มึง
เออ เปลี่ยนใหม่เด้อ
เอาอีหยังแน่
ห่อใหม่
เดี๋ยวกลับมาเด้อพี่
Ja, können wir eigentlich jetzt.
เขาเสียวอีหยังแน่นะ อืม นี่ร้านแม่ ว่าพี่ได้ขนมเอาวะ
มีวุ้นด้วยวันนี้
อะไรคะ
หาตามหาวุ้นตั้งหลายมื้อแล้วบ่ได้กินจักเทื่อ
ก็ใช่ไงเนี่ยสั่งมาโดยเฉพาะเธอโดยเฉพาะ
โอ้ย
เอาวุ่นเนาะเอาอันเดียวพอเนาะ
ฝากหวานด้วยนะคะ แม่ค้าฝากหวาน
เอาวุ้นสองกล่อง
สองเด้อ
แต่อร่อยมากโหใส่ตู้เย็นนะ
เอาเย็นๆนะมีเยอะมีแช่เย็นไหมไม่มีหรอ
ไม่มีแหมเธอดูที่เรามีตู้เย็นไหมเนี่ย
เนาะ
ถาม
มันคือเอ้ยไม่เป็นไรเราซื้อน้ำแข็งมาเดี๋ยวเอาโปะน้ำแข็ง
เดี๋ยวก็ไปซื้อน้ำแข็งบ้านให้ไป
นี่น้ำแข็งอยู่ในนี้เต็มอยู่ ผู้ใดกับพวกเฮ็ดบุญตายให้ข่อยก็เลยเสียใจ มันทำยากนะ ยากหนูทำเป็นร้อยครั้งหนูไม่เคยได้กินเลยน้ำนะ
ไม่มันส่วนผสม
นางใจเอาไป
มันเป็นน้ำ
เอาคนละกล่องใช่ไหมคะ
ใจ ค่ะ
จะเอาสองกล่องเลย
ค่ะ
ของเธอสองกล่อง
อันของพี่ใจต่างหากของ
ของเธอสองกล่องใช่ไหม
ทั้งสองกล่องหรือของ
เอาสองของหนูสองกล่องเอาพี่เอา
ของพี่ต่างหากของพี่ต่างหาก
เอาอุ้ยเราซองหนูมันสิบูดป่าวะ
เราชอบ
ของเงือกไหล
ทำใหม่ทุกอย่าง
เพิ่นหิวเข่าวเพิ่นเลยซื้อคักซื้อแน่
นั่นแหละ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
มันเซ่
ปันเซค่ะ
อ๋อวันแค่นี้เอง
ไม่มันจะนั่งด้วยไงกลัวมันจะโดน
ไปนั่งก่อนนะนั่ง
เอาอีหยังอีก
ซื้ออีหยังไปกินกับข้าวเหนียว
อืม
แซ่บๆเผ็ดๆเฮ้ยสำรวย
ตำบักหุ่งบ่ล่ะ
ตำบักหุ่งบ่ล่ะ
ตำบักหุ่งแม่นั่นน่ะที่ซื้อแม่
น้อย
แม่น้อย เจ้าใส่กรอกบ่ล่ะ แซ่บ ใส่กรอกแม่สำรวยแม่อำนวยนั่นจ้า
ยายน้อย
จ้าแซ่บ
เบิ่งเป็นจะกินจะเอาบ่เป็นจะกิน
แซ่บเจ้านั่นเหรอแซ่บอ่ะ เจ้านั่นดีก็แซ่บ เดี๋ยวสิซื้อไปให้ซิม ถ้าใส่กรอกต้องกินของอันแม่น้วยจ้ะ ขนมเท่าไหร่เหรอเด้
น้ำมันก็มี
น้ำพี่ก็มีปะ
เจ้าตั้งกล่องบ่นี่
บ่เปิดอยู่นี่
ขนมบ่เอา
ขนมบ่เอาแล้ว ขนมเท่าไหร่แล้ว
อู้มันนี่ได้กินวุ้นซะใจ ให้บักข้าว
ถ้าสิไปนั่งกินโต๊ะถ้าสิไปนั่งกินสวนกินสวนเนาะไปปูสาดเฮาพุ่นล่ะ
ซื้อมาไปแห้ง
ถ้าสิไปนั่งโต๊ะอยู่ว่าติ
ซื้อสาดมาเพื่อสิ่งนี้
เอาตำบักหุ่งบ่
จ้า ตำบักหุ่งก็ข้าวเหนียวจ้ะแล้ว
ฮะร้านแล้วบ่มีจ้ะ
ลูกชายค่ะของลูกชายอยู่ข้างในใจเลยนะ
จักแล้วล่ะ
ลืมใช่
ปลาตัวนึงจะไปกินข้าวก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำบายดีบ่
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะ
ขายดีตัวอ้วนนี่ไหมหรือว่าจะเอา
อัน
ตัวอ้วนรอหน่อยนะ
ไอ้รถตำ
เออ นางสิเอาซุปหน่อไม้เฮ้ยสิเอาตำบักหุ่ง
ซุปหน่อไม้ก็มี
จ้ะซุปหน่อไม้
โอ้ยเอาตัวงามงามเนี่ยเอาปลาตัวงาม
ปลาจะปลา
เอางามๆเนี่ยหนูเอาตัวนึง
อัน
กินกับ
อัน หนูเอาตำบักเอาอีหยังนางสิเอาซุปเฮาตำบักหุ่งตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งอันแซ่บๆรส
ตำปูปลาร้าแม่นบ่
จ้าตำปูปลาร้าแซ่บๆรสจ้า อันแล้วก็อันนี้จะเอาใส่กรอก ใส่กรอก เอาใส่กรอกของหนูเอาใส่กรอกสามไม้
หนูเอาปลาตัวนี้งาม
กินนี่นะกินนี่
อ่า
คุณบ่เลยก่อน
บ่ต้องอุ่น
อุ่นก็ดี
อุ่นอุ่นอยู่จ้ะอุ่นอยู่
นั่งสวน เสื้อสาดมาแล้ว นั่งสวน
ใส่กรอกสามไม้เพราะว่าตำบักหุ่ง
เอาตัวไหนจ๊ะ นี่นมกินน้ำยาปลาด้วยจ้า
อ๋อจ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่
นมกินน้ำยาปลาก็มี
ขนมจีนแล้วแม่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
แซ่บ
กินข้าวซะก่อนอัน เดี๋ยวสิย่างมาจักเทื่อ
ปลา15จ้า
อัน อีนางอันเฮ็ดงานอยู่สถานทูตนั่นฝากความคิดฮอดมาเด้อ
จ้าโอ้เพิ่นไม่ได้มาสิ
<laughs> บ่จ้า
คือทอดอยู่คือทอดหมอ
จ้า เสียดายเด้อเสียดายหัวใจ
มีแต่น้ำปลา
ปลาตัวละ15 ยูโรค่ะ ไส้กรอกคันไส้กรอกตำมะฮุ่งต้องกินร้านป้าหน่วย อันนี้ของหนูแม่นบ่จ้ะอ๋อแต่ว่าอันค่าฟันอันได้เสียค่าฟันแม่นบ่จ้ะ
ไม่จ้ะ
อ๋อไม่ได้เสียแต่หนูเอามาคืนเนาะ
มันมีอยู่ร้านหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ถามเขาเลยแต่ไม่ใช่ของ
ตอนนี้ฮอตยามมื้อแลงแล้ว
เออ
ค่ำแล้วของกระเบิด
ลองถามเขาดู ถ้าไม่ได้ถือไปให้แสดงว่าหมดนะ โอเคจ้ะเอาเบียร์ป่ะเอาเบียร์ไหม โอเค โอ้เบียร์สิงเอาป่ะ เอา ไม่มี